คนที่เรียนเก่ง แต่คนที่อยู่ใน วินัยและเข้ากับสังคมได้พูดง่ายๆว่าต้องเป็นคนดี ถ้าเราดีแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าเราเก่งอย่างเดียวแต่ไม่ดีไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้ สิ่งที่คุณครูต้องการมากที่สุดคือคนดี คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาซึ่งปีนี้มีผู้ชายมากที่สุด การปกครองยากที่สุด เราได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมกีฬาการเรียนในห้องเรียน จนคุณครูได้รับฉายามาเมื่อไม่กี่วันนี้เองว่าเป็นครูโหด ทุกคนจะให้ฉายาคุณครูว่าทำอะไรก็แล้วแต่ครูจะโหดทั้งหมดไม่ว่าโหดในเวลาเรียนโหดในเวลาซ้อมกีฬา ถ้านักเรียนสังเกตดูนะครับเช่นกีฬา ที่บอกว่าครูโหด โหดแล้วนักเรียนประสบผลสำเร็จหรือไม่ โหดแล้วนักเรียนได้ดีหรือเปล่า ถ้าครูใจดีแต่นักเรียนครูโฉด นักเรียนแบ่งแยกออกไหมครับคำว่าโหดกับโฉด โหดก็คือเข้มงวด โฉดก็คือชั่วร้าย คุณครูขอเป็นครูโหด โหดเพื่อให้นักเรียนได้ดี โหดเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วแทนที่ดีเสมอ อย่างที่มีคนพูดว่าการเริ่มต้นอาจจะเหนื่อยยากขมขื่นแต่ผลของมันย่อมหวานชื่นเสมอ การเรียนก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้เราลำบากแล้วเราได้ความรู้ ลำบากในการเรียนลำบากในการอ่านหนังสือลำบากในการทำงาน อยู่ป.6 งานเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าไปเจองานเบาอยู่ป.6 เราสู้ได้ แต่ถ้าไปเจองานเบากว่านี้เราก็จะบอกว่าสบายมาก แต่ถ้าเราไปเจองานที่หนักล่ะ เราก็บอกว่าหนักกว่านี้เราเจอมาแล้ว เราก็จะสามารถผ่านตรงนั้นไปได้ นั่นคือสิ่งที่คุณครูจะมอบให้นักเรียนว่า อย่าท้อแท้ในการ แต่เมื่อเธอให้ฉายาครูว่าเป็นครูโหด ทุกคนในห้องเรียนปีนี้เป็นปีแรกที่คุณครูให้ฉายาไว้เช่นเดียวกัน ตามลักษณะของนักเรียนซึ่งขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า คนที่หนึ่งเด็กชายณัฐวัฒน์ บุญคุณากร จะมาเรียนบ้างไม่มาเรียนบ้าง ถ้าวันไหนวิชาไหนอยากเรียนผมก็เรียนวิชาไหนไม่อยากเรียนผมก็นอน เป็นอภิสิทธิ์อยู่คนเดียวในห้อง จึงได้รับฉายาว่า ณัฐวัฒน์บุญคุณากรชอบนอนเวลาเรียน ปริญญาศักดิ์ผอมผลา ปากม้าหน้ามัมมี่ คนนี้จะชอบปากเสียเวลาคุณครูพูดอะไรจะสอนขึ้นมาไม่รู้กาลเทศะ ฉายานี้ให้นักเรียนไปปรับปรุงตัวเอง ที่เป็นคนซึ่งเป็นหัวหน้าห้อง เป็นที่พึ่งพิงของเพื่อนๆสามารถเป็นผู้นำกับเพื่อนได้ ครูจึงให้ฉายาว่า ทิติคุณอบอุ่นสำหรับเพื่อนเสมอ ส่วนสุภัทรชัย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหัวดีแต่ทำอะไรชอบลอก ไม่ยอมคิดจึงได้ฉายาว่าสุภัทรชัยทำอะไร ส่วนประธานนักเรียนปานแขเหมือนใจนึก จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไปไหนก็ไม่ห่างแม่เลย จึงได้ฉายาว่า ปานแข ทำเพื่อแม่เท่านั้น นิชการคงมีเป็นเด็กดีน่ารัก จึงได้ฉายาว่า นิชการคงมีหน้าตาดีแต่พกหวีทั้งวัน ธีราพรประมวลพิมพ์ หน้าอิ่มแก้มตุ๋ยคุยได้ทั้งวัน ธีรนันท์พนมโชติ นี้จาก สมญานามของตัวเองว่ายายโหดปากกว้างหุบบ้างแล้วจะสวย คุณจิรพัฒน์สอนบริสุทธิ์จำไว้ว่า ถ้าเรานึกอยากเป็นอะไร ก็ขอให้เป็นคนดีกันแล้วกัน จิรพัฒน์สอนบริสุทธิ์ผ่องผุดดุจดวงจันทร์ ดวงจันทร์ตรงที่ ผิวนะครับไม่ใช่แสง คุณวันชนก ชมพูแสง ทำหน้าตะแคงแล้วก็แอบแบว ขึ้นม.1 นี้เลิกแอบแบวได้แล้วนะครับเพราะแล้วจะอันตรายกับตัวเอง คุณสิริวัฒน์เหลาแหลม คุณครูดูที่ช่องเจ็ดตลอดเวลา ถ้าเป็นลูกป๋าแหงนี่ได้สบายสบาย คุณกฤษดา สำเนียงดี วจี ปวดร้าวสามหาวแล้วก็หลับ คุณธีรวุฒิ อยู่ตามคนอื่นนะลูกแล้วยืนด้วยแข้งของตัวเอง คุณธนายุทธดีชัย นี่ก็เหมือนกันไม่ค่อยจะมีความมั่นอกมั่นใจ หัวใจไปหล่นอยู่ที่ไหนตามเก็บซะ คุณอนุพลบางไทรเป็นผู้ชายดีแล้ว จะได้ไม่ต้องกินแห้วทั้งปี คุณณชา ผู้เริงร่าร้องเพลงเพราะหัวเราะเสียงดัง ถ้าเป็นสาวขึ้นมาเลิกหัวเราะเสียงดังแล้วเราจะสวยขึ้น คุณอนุสิตาโพอาสา ผู้มีใบหน้าเป็นอาวุธสวยสุดสะดุดตา คุณปริยากรเป็นคนที่เรียบร้อย ไม่มีอะไรที่ เด่นออกมาในทางที่ไม่ดีนะครับเป็นคนที่เรียบร้อย คุณสงสัย ตกลงชื่ออะไรแน่ ตกลงปริยากรไม่ใช่ปริยากรพอจบป.6 คุณถึงทราบชื่อจริงว่าตรงอย่างนี้ เด็กชายนาริศ คิดให้ดีว่าจะเรียนที่ไหนว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเรียนที่ไหน คุณศิรพัฒน์นนท์สเกต เธออาจจะไม่พอใจคือเคืองคุณครูนิดๆก็ไม่เป็นไร อย่าให้เซฟนะเจ้าเตี้ย คุณสุภมาศธรรมเทียมจะเป็นคนเงียบๆเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับแต่การเป็นตัวของตัวเองจะไม่ค่อยมี วันๆก็ทำหน้าเจียมเจียมกันทั้งปี ถามอะไรก็ไม่พูดถามอะไรก็ไม่บอก คุณเฉลิมชัยจอกลอยหน้าหงอยหูกระดิกเป็น ฉายาลักษณ์ของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ ไม่มีใครจะทำได้ คุณอนุชาชอบขาดเรียนวันพุธวันอังคารวันพุธเป็นประจำซอยสมิงจ้อยเป็นซอยที่มียาเสพติดเยอะ คุณครูสงสัยเหลือเกินว่าคุณอนุชาหยุดขายยาบ้าวันพุธหรือเปล่า คุณบุญยฤทธิ์ คุณครูขอให้เธอพูดสักนิดได้ไหมเวลาถาม นี่พูดถามเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงคุณณัชพลสุขแก้ว ชอบสอนคนอื่นมากเสียงเจ๋ยเจ้าสอนแต่เพื่อน ไม่รู้สอนตัวเองหรือเปล่า คุณนรพันธ์ช่างบรรจงถ้าไม่งงก็ไม่ใช่นรพันธ์ คุณอัจฉริยะมีโชค
มามอบดอกกุหลาบจาก
ไฟไหม้ทั้งโลกก็ไม่พูด
พี่นะ
หลายคนนะครับที่ไม่ยอมพูด คุณชานนท์อ่อนบุญขอเถิดพ่อคุณให้ไวหน่อย ช้าเหลือเกินนะครับ บางครั้งช้ามันก็ไม่ทันเพื่อนช้าในสิ่งที่ควรจะช้าคนสุดท้ายคุณนราธิป อุดมรักษ์ น่ารักเหมือนปีโป้ที่บ้านครูมากมากเลย นั่นคือฉายาลักษณ์ของแต่ละคนถึงแม้ว่าคุณครูจะได้ฉายาลักษณ์ว่าสมญาว่าครูโหด คุณครูพอใจชื่นใจ ใน สมญานี้แต่ขอให้นักเรียนคิดว่า วันนี้เราลำบากวันหน้าเราสบาย วันนี้เราขมขื่น ผลของมันย่อมหวานชื่นเสมอครับ